เจอกับหน่วยของไออาหรับนะครับทหารเนี่ยคือชุดเกราะมันหนักอยู่นะ แต่ก็ไม่ขนามือ พี่นินจาเรา บุกเข้าไปลูก นี่ไอ้มาครับผมเรามาต่อกัน EP ที่ 9 นะครับผมหรือด่านที่ 9 นะครับผม The Oasis นะครับด่านเนี้ยปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าด่านนี้มีอะไรบ้างครับ ด่านนี้คือเราจะได้เงินเท่ากันกับเขานะครับคือ 2,000 กับ 2,000 นะ ตามมุมมองของทางกว้างแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยมีแร่ให้เก็บตั้งเยอะเลยนะครับคือ2คนเนี่ยมันเหลือแหล่ในการที่จะเก็บแร่จะปล่อยให้ raid ก็ raid ได้แหละเพราะว่าเมืองทรัพยากรมันแบบ มันเหลือๆครับคือ ทำการเกษตรก็ได้ทำอุตสาหกรรมแบบเก็บหินเก็บแร่ได้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูด่านจริงครับว่ามียังไงบ้าง เนี่ยผมอย่างแรกอย่างเงี้ยคือรวยเลยนะถ้าให้ผมได้เก็บอ่ะ โอ้ดูดิ มีทุกทิศคือเมืองนี้น่าจะเป็นเมืองของสำหรับ8คนนะแต่เขาเอามาเล่นที่2คน ตัดไม้ทำลายป่าได้ทรัพยากรตรง
Your popularity is falling.
นี้คือ the best คือแบบหญ้าเขียวขจีตรงนี้ก็มีตรงนี้ให้ได้ตัดไม้ได้ ผมคิดว่า ไม่น่าจะเล่นยื้อครับ ผมจะเล่นเร็วนะ ถ้าเล่นยื้อไปเนี่ยคือเมืองเขาแข็งแน่ อย่างที่พูดครับผม assassin หรือนินจางเรา พ่อทุกสถาบันครับดวลหนึ่งได้ ตามนั้นครับ เร็วเว้ยต้องเร็วๆ ประมาณนี้ใช่ไหมนี่
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
เฮ้ยมันจะมาตีเราไหมเนี่ย
Can't place that there, my lord.
ขายครับหินอะซื้อไว้ก็ไม่มีประโย
Not enough goods.
ชน์ ขอดูว่าตรงนี้มันตีเราไหมถ้ามันไม่ตีเราเราจะสะสมนินจาไว้ตรงนี้ โอเคครับมันไม่ตีเรา
الشفرة حادة.
เห็นดี
Recruits needed, sire.
เห็นดีเห็นงามกันแน่
What'll it be?
Tell us what to do.
This'll be easy. الشفرة حادة.
เรียบร้อย
ملاك الانتقام، لعنة الموت.
บุกเลย หน่วยใหญ่นี้ก็
نحن مستعدون للتحليق.
บุกเลย
المسيرة الطويلة.
มาผม
كالريح.
ก็รี
لن تسمع شيئا.
เฮ้ยมันเอาลูกน้องมันเข้ายังไม่เอายังไม่เอาลูกน้องเข้าอีก
هدفنا
เอามาดำๆมองๆอะไรแถวนี้
الأفعى تتحرك.
เห็นแล้ว
We are under attack.
A message from Saladin.
As I look about, I take little comfort. I must not fail my people.
เลยวิ่งหนีเลยเว้ย
حتفنا ينتظر.
เอาแล้วผม
نحن على استعداد.
skill wind walk เรามี มันยิงด่านหน้าไปครับ เจอกับหน่วยของไออาหรับนะครับทหารเนี่ยคือชุดเกราะมันหนักอยู่นะ แต่ก็ไม่ขนามือ
الشفرة
พี่นินจาเรา บุกเข้าไปลูก นี่ไอ้ เอามันขึ้นไปดิครับ
بسهولة.
ยืนทำแข็งกระโดดทำไม
نحن مستعدون. سيموتون. هدفنا. نحن على استعداد. الشفرة روحي.
A message from Saladin.
ตายวะ
You are not American, but I'm
นึกว่ายังไม่ตาย ครับ คือมันเหลือเยอะครับ
as well. I put myself at your mercy.
นินจาแม่งพ่อทุกสถาบันจริงๆครับผม
We are victorious, sire.
<laughs> Yes sir โอเคครับผมเราก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็น Land of Pan นะครับ เดี๋ยวว่าไงก็จะมาต่อกันนะผมใน EP ที่ 10 นะครับผม